สวัสดีค่ะ มาฟังข่าวดารากันค่ะ นางเอกตัวท็อปรับว่าโสดแต่ไม่เหงาชอบมีแฟนมากกว่า นางเอกสาวฐิสา วริฏฐิสาอัปเดตเรื่องหัวใจในตอนนี้ว่า หัวใจก็เหมือนเดิม เฉยๆยังไม่มีอะไรให้อัปเดต ซึ่งในส่วนของยูโรจริงๆก็ต้องขอบคุณแฟนคลับเขายังชอบในคู่เราอยู่ละครที่เล่นด้วยกันก็จบไปสักพักหนึ่งแล้วด้วย ซึ่งก็มีแฟนคลับคอย support คู่เราอยู่ด้วย ต้องดีใจมากกว่าที่เขาอินจากละคร ถามว่าอยากมีแฟนไหม จริงๆ หนูชอบการมีแฟนมากกว่าอยู่คนเดียวอยู่แล้ว คือมีก็ได้หรือไม่มีก็ได้ แต่ถ้าให้เลือกระหว่างมีแฟนกับการอยู่คนเดียว หนูชอบการมีแฟนมากกว่าเท่านั้นเอง ถามว่ามีหรือยัง ก็อาจจะมีคุยบ้าง แล้วเจ้าตัวก็ยิ้ม แต่ถ้าไม่ใช่ก็ผ่านไป เพราะบางทีคนที่คุยด้วยก็ยังไม่ official ยังไม่สามารถบอกกล่าวทุกคนได้ทุกอย่างยังเหมือนเดิม เพราะนิยามการชอบมีแฟนของเราคือชอบมีคนที่มาแชร์เรื่องราวแชร์ความสุขของกันและกัน ตอนนี้ยังไม่มีเลยมีแต่เพื่อนๆแต่ก็ไม่ได้เหงา เพื่อนๆ support เราดีมาก เรื่องจิ้นกับยูโรก็มี ทุกคนชอบเข้าใจว่าเรามีแฟนแล้วบวกกับที่เราไม่ได้ออกไปเจอคนเยอะด้วย เพราะก่อนหน้านี้ที่ไม่ออกไปเจอคนเพราะกลัวโควิด อีกอย่างเราก็ยังไม่เคยเป็นแต่หลังๆเราเริ่มออกมาข้างนอกเจอผู้คนมากขึ้นแล้วนะ แต่ก่อนยอมรับว่าไม่เจอใครเลย